เจริญในธรรมญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็มาเติมปัญญาให้แก่จิตของพวกเรากัน เพื่อพวกเราจะได้เข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงสิ่งที่ถูกจิตรู้อยู่ จิตเขาทำหน้าที่รู้ของเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครเป็นเจ้าของธรรมชาติของจิต แล้วพวกเราก็หมั่นฟังธรรมะของพระอาจารย์ น้อมจิต น้อมความรู้ที่ได้ฟังนี้เข้าสู่จิต ให้จิตฟัง ให้จิตเขาทำความเข้าใจ จนจิตเขาคลายออกจากความหลงยึด ปล่อยธรรมชาติของจิตเป็นอิสระ
ปฏิบัติทำไมต้องปฏิบัติ คือไม่รู้หลักเลยเหมือนกับว่า ไม่สนใจการไปกรุงเทพอะแต่จะต้องเดินทางนะทุกคนต้องเดินทางไปทุกคนต้องเดินทางแล้วเดินทางไปไหนต้องเดินทางก่อนเดี๋ยวจะรู้เอง เดินไปไหนจะเดินทางไปไหนอันดับแรกมาฟังเรื่องการไปกรุงเทพก่อนไหมกรุงเทพมันเป็นแบบไหนมันอยู่ที่ไหนบริเวณไหนมันมีทางเดินไปกี่ทางฟังให้มันเคลียร์ก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยเดินทางมันเดินทางไม่ยากหรอกฟังให้เข้าใจก่อนจะเดินทางอย่างเดียวจะไปไหนกันเนี่ยเหมือนกันนักปฏิบัติเหมือนกันมันปฏิแบกมันอะไรเออาเออามันก็จะปฏิบัติปฏิบัติมันอะไรปฏิบัติตั้งหนา วางการปฏิบัติลงก่อนมาจับประเด็นก่อนเราปฏิบัติเพื่ออะไรไม่ใช่เออาเพื่อปฏิบัติแล้วดีใจที่ได้ปฏิบัติปฏิบัติแล้วมันได้อะไรปฏิบัติมากี่ปีแล้วถามก่อนอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้แล้วมันได้หรือยังมรรคผลนิพพานยังแล้วปฏิบัติอะไรมรรคผลนิพพานไม่เกิดมันจะเรียกว่าปฏิบัติได้ไงเมื่อมรรคมันถูกผลมันก็เกิดอันนี้มรรคไม่ถูกมันจะเรียกว่ามรรคได้ไงหรอมันจะเรียกว่าสัมมามรรคได้ไงมันจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิได้ไงมันจะเรียกว่าปฏิบัติชอบได้ไงปฏิบัติชอบมันก็ต้องเกิดผลสิ นี่คือเหมือนกันนะไปปลูกข้าวไหนข้าวเป็นไงกล้าข้าวเป็นไงไม่รู้แหละไปปลูกก่อนเดี๋ยวกล้าต้นหญ้ามาปลูกเต็มโลกเลยดีใจที่ได้ปลูกว่างั้นเอ้าก็รู้ไหมต้นกล้าข้าวเป็นไหนไม่รู้ว่างั้นเอ้าถ้าปลูกอะไรก็ไม่รู้เขาบอกให้ปลูก โอ้ยดูสิแล้วเมื่อไหร่มันจะบรรลุธรรมมันถึงบรรลุไม่ได้มันจะอะไรมาบรรลุ เพราะความที่ หลับหูหลับตาคนสอนก็สอนบ้าบอแต่เรื่องปฏิบัติ ทำไมไม่ชี้มันชัดมันไม่มีปัญญาขนาดนั้นเลยแล้วทำไม ถึงบรรลุธรรมยังไงบรรลุธรรมแล้วไม่พูดให้มันชัดไหนบรรลุอะไรไหนมาอธิบายสิ เดี๋ยวก็รู้เองไปปฏิบัติเดี๋ยวก็รู้เองเอาอีกแล้ว วันนี้อาจารย์ก็วันนี้เนาะอาจารย์น่าจะพูดไปวันนี้ละมั้ง เรื่องของผู้บรรลุธรรม จริงๆอาจารย์ก็พูดบ่อยมากนะเรื่องสอนผู้ใหม่สอนไปว่า รู้ไหมผู้บรรลุธรรมเขาบรรลุกันยังไง คนสมัยก่อนเขาก็เน้นการทำสมาธิเพราะเขาไม่มีครูบาอาจารย์คือไม่มีครูบาอาจารย์ผู้มีปัญญามาสอน แล้วทำไงก็ต้องทำเองอะถูกไหม เอาสมาธิเป็นหลักก่อนนั่นแหละ แล้วก็ทำสมาธิ สงบได้จนคุ้นชินแล้วก็ พิจารณา ดูอาการของจิตนั่นแหละสุดท้ายมาดูอาการของจิตนั่นแหละพิจารณาไป ดูมันไป มันมีอาการกระเพื่อมคิดนึกมีอารมณ์อะไรดูมันไป จิตมันใสก็ดูมันไปจิตมันกระเพื่อมก็ดูมันไป แล้วมันก็ เริ่มฟุ้งซ่านก็เข้าสมาธิใหม่จิตคลายออกมา จิตคลายจากสมาธิกำลังดีอยู่ก็ดูมันไปมันก็เป็นอุเบกขาอยู่งั้นก็คือมันรู้แล้วก็แล้วไปนะ จิตมันก็รู้แล้วก็แล้วไปรู้แล้วก็แล้วไปอาการทั้งหลายก็ปรากฏแล้วก็แล้วไปจิตก็รู้แล้วก็แล้วไป มันเกิดความเข้าใจด้วยธรรมชาติของจิตแล้วมันก็เริ่มเป็นอัตโนมัติ จนสุดท้ายมันขาดพั่วออกมา หลุด โลกธาตุ พังทลายไปต่อหน้าต่อตาอัศจรรย์ร้องห่มร้องไห้โอ้จิตพ้นอวิชชาขาดสะบั้นเห็นชัดเจน ว่าจิตที่เคยเห็นว่ามันใสสว่างมันระเบิดพังทลายไปหมดเลยกลายเป็นธรรมธาตุ นี่มันใส โดยที่เรา ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมันใสมาเห็นจิตตัวเองใสบริสุทธิ์อัศจรรย์โอ้นี่การบรรลุธรรมต้องทำแบบนี้เหมือนกัน ตอนที่บรรลุมันไม่รู้หรอกมารู้ได้ไงมันไม่รู้เลยไม่มีทางรู้เพราะขั้นนี้เป็นขั้นที่มันเป็นเองถูกไหม พอบรรลุเรียบร้อยแล้วมากลับมาพิจารณา โอ้มันเกิดจากการที่เราทำสมาธิเลยต้องได้ฌานได้สมาธิก่อน ได้อัปปนาก่อนได้ฌานก่อนอ๋อพอจิตมัน เข้าสมาธิแล้วมันคลายออกมาปุ๊บอ๋อแล้วก็มาดูอาการของธรรมชาติอ๋อแล้วมันก็เป็นอุเบกขาจิตของมัน เอาทีนี้เรากำหนดพิจารณาธรรมแล้วโอ้เราต้องเอาธรรมนี้แหละไปสอนคนอื่นต่อ ก็สอนวิชาบ้าๆบอๆเหมือนเดิม เนี่ยไม่เข้าใจจิตเหมือนเดิม สรุปแล้วรู้ไหมว่าจิตเป็นธาตุบริสุทธิ์อยู่แล้วรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้ไม่มีทางเข้าใจด้วย รู้แต่ว่าทำแบบนี้จะบรรลุธรรม สนใจแค่นี้ทำแบบนี้จะบรรลุธรรม แต่ ไม่รู้เลยว่ามันไม่มีใครไปบรรลุอะไรไม่มีใครเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ จิตมันเป็นธาตุบริสุทธิ์อยู่แล้ว เพราะตัวมันเองเป็นอวิชชา จิตพวกเราเป็นจิตอวิชชาเนื้อธาตุของพวกเราเป็นเนื้ออวิชชาคือมันไม่รู้ว่าตัวมันเป็นธาตุบริสุทธิ์ มันก็เลยได้สร้างอาการขึ้นมาเรียกว่านามธาตุ เพื่อไว้เป็นเครื่องมือ แล้วก็หลงอาศัยมันมาโดยตลอด แล้วพอสุดท้ายได้ เข้าไปเห็นนามธาตุ เห็นว่านามธาตุไม่ใช่เรามันก็เลยหลุดพ้น เนี่ยหลักมันมีแค่นี้เองมันอันเดียวกันนั่นแหละแต่แบบหนึ่งแบบโง่แบบหนึ่งแบบเห็นตรงๆตรงๆเนี่ยเพราะมันตำลูกตาอยู่ตลอด เพราะงั้นปัญญาเนี่ย มันแตกฉานกันต่างกันมากนะบางคนบอกว่าการบรรลุธรรมมีสองลักษณะเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเอาอีกแล้วไอ้แก๊งนี้ไอ้แก๊งไอ้พวกหลักทฤษฎีเนี่ย รู้ดีจังว่าปัญญาวิมุตติเป็นแบบไหนเจโตวิมุตติเป็นแบบไหน รู้ดีจัง แล้วตัวเองจบมาแบบไหนจบมาแบบเจโตว่างั้น จะเดินปัญญาแค่ไหนก็ตามสุดท้ายต้องมาเดินเจโตอีกรอบนึงนะมันต้องมารู้ด้วยเจโตว่างั้น เอาเข้าไป เห็นปัญญาเป็นสิ่งที่ <laughs> มีกำลังอ่อน ต้องเอาเจโตก็คือต้องเอาสมาธิเป็นหลักนั่นแหละ เอาสมาธิเป็นหลักเอาปัญญาไว้ทีหลัง ดูสิสอนกันเละเทะมากทุกวันเนี่ยบอกให้นะ ฟังแล้วก็ หมดเลยหมดกัน ศาสนาหมดกัน แล้วทีนี้จะเข้าใจได้ไงการแบ่งเลเวลแห่งองค์ปัญญาสูงขึ้นไปกว่าขั้นแห่งสาวก มันจะแบ่งได้ไงทีนี้จะเอาอะไรมาแบ่งมันก็เอาตามหลักการที่พระเจ้าตรัสมาแบ่งอีก สุดท้ายก็เป็นได้แค่สาวก มันเพราะมันไม่มีปัญญาไม่ได้จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ จริงๆไม่ได้แบ่งตามอะไรมันแบ่งตามปัญญาอย่างเดียวเลยทุกอย่างแบ่งตามปัญญาอย่างเดียวเลยแบ่งระดับเนี่ย โอ้เป็นเรื่องโคตรง่ายด้วย นี่คือ ความหลงทางของครูบาอาจารย์ที่ขาดปัญญาขาดแบบที่ว่ามืดบอดเลยใช้ว่ามืดบอดเลยนะ จะมีฤทธิ์แค่ไหนก็มืดบอด เพราะ ถูกองค์ความรู้ มันขวางองค์ความรู้ที่ <laughs> ปัญญามันน้อยปัญญาน้อยละ ขวางอยู่ สุดท้ายพวกเราก็เลยถูกสอนด้วยรูปแบบแห่งความมืดบอดมา เนี่ยพวกเราก็ทุกข์กันบางคนจะฆ่าตัวตายไหม ปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จฆ่าตัวตายซะเลย บางคนปฏิบัติทุ่มเทมาทั้งชีวิตบรรลุไม่ได้เดี๋ยวสึกดีกว่า บางคนก็ไปเล่นยาเล่นการพนันซะเลย บางคนก็สึกไปกินเหล้าเมายาเลยเลิกไม่เอาแล้วปฏิบัติเลิกปฏิบัติ เพราะทำมาเต็มที่แล้วไม่ได้ ทำไม มันจะไปได้ได้ไงไม่มีใครสอนเลย ไม่มีใครบนโลกใบนี้สอนไม่มีใครยืนยันเลยว่าบรรลุ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์ยืนยันว่าบรรลุล้านเปอร์เซ็นต์ในขณะที่บนโลกไม่มีใครกล้าพูดอ่ะเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวพูดให้นี่ก้อนหนึ่ง พระอาจารย์บอกว่าธรรมะมันง่ายมันโลกใบนี้มันบอกว่ายากโอเคนี่ข้อสองแล้วอาจารย์ขวางเลย ข้อที่สามบนโลกใบนี้สอนให้เดินทำสมาธิโดยก่อนอาจารย์บอกไม่ต้องทำสมาธิไม่ต้องเจริญสติด้วยฟังให้เข้าใจอย่างเดียว นี่ขวางอันที่สามละ พระอาจารย์ โลกใบนี้มันเขาสอนกัน ให้อาศัยเดินฐานกาย ให้มีอยู่ในฐานกาย กายเวทนาจิตธรรมต้องเริ่มจากฐานกายทุกคนอยู่ฐานกายเป็นเบสเป็นฐานในการปฏิบัติอาจารย์บอกเฮ้อเอาฐานธรรมเลย กายมีซะที่ไหนเวทนามีซะที่ไหนจิตมีซะที่ไหนล้มทิ้งหมดทั้งสามตัวนี้ <laughs> ดูฐานธรรมเลยดีกว่า เอาตัวสูงสุดมาเลย ฐานกายดูเพื่ออะไรเพื่อเห็นเวทนาเวทนาเพื่อเห็นอะไรเพื่อเห็นจิตจิต เห็นจิตแล้วเพื่อเห็นอะไรเห็นอนัตตาก็นี่แหละฐานธรรม มารู้จากฐานธรรมเลย โลกใบนี้สอนกันต้องละสังโยชน์ ไปทีละ ข้อทีละข้อ อริยผลขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามไปถึงขั้นสี่ พระอาจารย์บอกไปละทำไมแบบนั้นนะทำไมไม่ละอวิชชาตัวเดียวนั่นแหละสังโยชน์ ทั้ง9ตัวเกิดขึ้นมาจากอวิชชาตัวเดียวนั่นแหละละอวิชชาตัวเดียวจบเลยสังโยชน์ทั้งหมดไม่มีอยู่จริงจบ เป็นอรหัตผลจบทำไมต้องมาเป็นอริยบุคคลแต่ละขั้นแต่ละขั้น พอได้ขั้นนึงก็ดีใจ ดีใจบ้าอะไร มันมีใครไปได้อะไร สุดท้ายมันจะได้ต่อไหมมันโดนขวางกันทีเลย นี่ขวางอย่างพระอาจารย์ก็ขวางอย่างนี้5ตัวแล้วเนี่ย โอ้ยสอนล้มทิ้งได้หมด <coughs> เดี๋ยวคนที่ปฏิบัติเยอะแยะมากมายแล้ว แม้แต่ที่พระอาจารย์อยู่ ใหม่ๆเนี่ยมาโอ้ยทุ่มเทมากเดินจงกรมจุดเทียนเดินจงกรมดึกเดิน เดินจงกรมตื่นแต่เช้าเดินจงกรมนั่งสมาธิ เห็นทำได้อยู่3 ปี หลังจากนั้นเลิก หลังจากนั้นก็เป็นบ้าหลังจากนั้นก็เริ่ม กลับไปเป็นคนเดิม หลังจากนั้นก็หลอกตัวเองหลอกชาวบ้าน หลังจากนั้นก็สึก อาจารย์เห็นหมด ถามว่าแต่ละคนก็อยากบรรลุอยากบรรลุหมดแหละแต่ไม่มีใครสอน ไม่มีใครสอนเลยแม้แต่ผู้ที่บรรลุธรรม เป็นผู้ที่บรรลุแล้ว ก็ไม่สอนสอนแต่ไปทำสมาธิ ให้ทำสมาธิให้อยู่กับ ให้ได้สมาธิก่อนค่อยมาคุยว่างั้น โอ้ย ใครเป็นคนทำให้ มรรคผลนิพพานเป็นเรื่องเนิ่นช้าใคร ก็พระอรหัตผลนี่แหละ ใครทำให้พระศาสนาเสื่อมก็พระอรหันต์นี่แหละ ไล่ลงไปต่อพระอรหันต์นี่ทำไมถึงไม่สอนให้มันสมบูรณ์กว่านี้ ก็เพราะอวิชชาสรุปแล้วอวิชชาเนี่ยคือต้นเหตุ จะโทษใครไม่ได้สักอย่างหรอกเพราะความไม่รู้นั่นแหละ อ้าวสรุปแล้ว เราจะแก้ยังไงทีเนี้ย ก็ต้องสอนใหม่ สอนให้มันสมบูรณ์เลยสอนให้มันง่ายเลย เราล้างอวิชชาให้หมด อวิชชามันเป็นยังไงมันทำงานยังไงจัดการทุกซอกทุกเหลือบเล่นที่ตัวอวิชชาตัวเดียวพอ ธรรมะนับแต่นี้ไปพูดแต่การทำลายอวิชชาตัวเดียว มันคือต้นเหตุของทั้งหมดนะ ไม่ต้องไปล่าสังโยชน์9ตัวล่ามันทำไม หัวหน้าใหญ่มันคือใครอวิชชานั่นแหละล่ออวิชชาตัวเดียวนั่นแหละจบแล้ว มันมีซะที่ไหนสังโยชน์ ทุกทั้งหลายเกิดมาจากไหน เกิดมาจากอวิชชานั่นแหละล่ออวิชชาเลย อวิชชาคืออะไร ก็คือจิตไม่รู้ ทำไมจิตถึงไม่รู้ ก็มันไม่รู้ว่ามันเป็นธาตุบริสุทธิ์ไง พวกเรารู้ไหมว่าเราเป็นธาตุบริสุทธิ์ พวกเราไม่ใช่มนุษย์ ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยมีอยู่จริง พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์พวกเราคือจิต แต่มาสร้างนามธาตุนี้ขึ้นมาสร้างความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี้ขึ้นมามาไว้ใช้ชั่วคราว เพื่อจะไว้เรียนรู้ตัวเอง ก็นี่ไงอาศัยอยู่เนี่ยนี่แหละเครื่องมือตัวนี้อาศัยอยู่เนี่ย มันเป็นเครื่องมือจะเอาอะไรกับเสียงนี้นามธาตุนั่นเนี่ย พุทธมะอะไรมากมาย เล่นกับนามธาตุทำไมมันไม่มีอยู่จริงนามธาตุ ธรรมะมากมายน่ะนั่นแหละนามธาตุทั้งสิ้นน่ะมันไม่มีอยู่จริง จบไหม ถ้ามันไม่มีอยู่จริงแล้วเราจะพูดกันได้ไง ไหนมีใครพูดกันไหนใครพูดกันอยู่ไหน ก็นี่ไงไหนนี่ไงอยู่ไหน ก็นี่ไงเราไหนเราอยู่ไหน พระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาจะเถียงพระพุทธเจ้าทำไม อาจารย์ยังพูดเลยไหนเราพูดอยู่ตรงไหนเรายังไม่เห็นว่าเราพูดเลย อย่ามามั่วอย่ามาสรุปเองอย่ามาคิด เห็นไหมว่ากำลังอ้าปากพูดอย่างนี้เลย ถ้าไม่เห็นไปฟังธรรมะ อาศัยนามธาตุอยู่ตลอด แต่กลับไม่เห็นมัน นี่แหละอวิชชาปัจจยาสังขารา พระธาตุบริสุทธิ์แห่งจิตพวกเรา เขาบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่มาอาศัยทำไมนามธาตุ ถ้าไม่โง่อาศัยมันเห็นให้ได้ว่ามันไม่มีตัวไม่ใช่เรา จิตมันก็กลับกลายเป็นธาตุบริสุทธิ์ดังเดิมของมันจบพุทธภาวะก็เกิด มันต้องทำสมาธิทำไม ทำไมถึงทำสมาธิเพราะไม่มีครูบาอาจารย์สอนถึงอาศัยสมาธิ เมื่อมีครูบาอาจารย์สอนเขาไม่อาศัยสมาธิหรอก ทำไมต้องอาศัย ก็จิตมันเป็นทุกอย่างอยู่แล้วจิต สมาธิมันก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ สมาธิคืออะไรมันตั้งมั่นอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงมันเนี่ยนี่แหละมันตั้งมั่นอยู่เนี่ย มันต้องฝึกละ สติก็ รู้อยู่เนี่ยก็นี่แหละ ศีลก็ที่มันรู้อยู่นี่แหละคือศีล รู้อยู่นี่แหละคือศีลรู้อยู่นี่แหละคือสติรู้อยู่นี่แหละคือสมาธิรู้อยู่นี่แหละ ทำให้เกิดความเข้าใจว่าเอ้า มันรู้ของมันเองนี่ ดูสิมันรู้มันเองไหม ก็นี่แหละปัญญาเข้าใจได้ไหมให้จิตตอบ มันก็มีบริบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วทำไมไม่สอนง่ายๆแบบนี้ไม่รู้เหมือนเดิม ธรรมะมันง่ายไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง ไม่ใครมาสอนเรื่องธาตุละเรื่องจิตละจิตมันเป็นธรรมธาตุไม่มีใครสอนเลยละ มีญาณทัศนะแล้วมันได้อะไร มีฤทธิ์แล้วมันได้อะไร กลับไม่รู้จักจิต ไม่รู้จักจิตเลยละ เนี่ย เพราะงานยังต้องให้แต่ปัญญาอย่างเดียว <laughs> พูด เรื่องสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน พูดให้เขาเห็นให้เขาชัดให้เขาเต็ม แล้วมันก็มาจำมาฟังแล้วมันก็มาจำจำแล้วก็มันก็ไปพูดต่อ สุดท้ายมันก็มืดบอด เพราะความที่ ปรามาสธรรม เพราะความที่ไม่เคารพในธรรม เล่นกับการปรุงแต่ง ธรรมะมันจำได้ซะที่ไหนความจำมันเป็นนามธาตุมองไม่ออกกันละ จะเอาอะไรกับ สมมุติทั้งหลายที่ปั้นแต่งกันมากมาย ยิ่งกว่านี้ก็มี มันน่าสงสาร สัตว์โลกที่อยากพ้นทุกข์ แต่กลับถูกคนที่ได้ชื่อว่าบรรลุธรรม ไปกักเขาไว้ให้เขามาหลงติด เนิ่นช้าอยู่ แม้แต่คนคนเดียวยังไม่มีปัญญาพาเขาบรรลุธรรม มีแต่ไล่ให้เขาไปภาวนาเอง ทำไมไม่มีปัญญาพาเขาบรรลุธรรม ทำไมไม่ทุ่มเทเอาชีวิต แลกให้เขาบรรลุธรรม เขาอุตส่าห์มาหาเขาอุตส่าห์ตั้งว่าจะมาบรรลุธรรม ทำไมไม่ ทำให้เขาบรรลุธรรม มันเหนื่อยสักแค่ไหนกันเชียวทำให้คนบรรลุธรรม มันมีงานอะไรจะมาเลิศเท่ากับทำให้คนบรรลุธรรม มันยุ่งมันยากมากเลยยังไง เขาอุตส่าห์มาหา มาสำนักมาวัดมา บวช มาขอปฏิบัติเพื่อหวังบรรลุธรรมมาหวังที่จะมาฟังแก่นธรรมมาหวังให้ครูบาอาจารย์มาจี้หน่อย มาอธิบายให้ฟังหน่อยพาแจ้งหน่อย แต่ครูบาอาจารย์กลับไม่มีปัญญาแม้แต่จะสอนเขา ได้แต่บอกไปภาวนาเองเดี๋ยวก็รู้เองเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะไปรู้ได้ไงถ้ามันรู้มันต้องบอกก็สิ คนที่รู้ธรรมต้องพูดธรรมให้คนฟังแล้วแจ้งบรรลุธรรมเหมือนพระเจ้า ท่านพูดปุ๊บฟังเข้าใจบรรลุเลยนั่นน่ะคนรู้ธรรมคนที่รู้แจ้ง รู้รอบในกองสังขารเรียกว่าตรัสรู้ เรียกว่าเป็นผู้ตรัสรู้ ชอบด้วยตัวเอง เรียกว่ารู้รอบรู้ทุกแง่ทุกมุมรู้หมด แล้วทำได้ด้วย รู้ด้วยว่าต้องทำแบบไหน คนแบบนี้จะสอนแบบไหนคนแบบไหนจะสอนแบบไหนรู้หมด จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่ให้เหลือจะทำยังไงรู้หมด มันรู้หมดมันทำหมด วางระบบใหม่ทั้งหมดทำหมด จะทำได้ด้วย เนี่ยเรียกว่าตรัสรู้ชอบด้วยตัวเอง ไม่ใช่ตรัสรู้ชอบโดยการที่บรรลุด้วยตัวเองอันนั้นไม่ใช่ คนละเรื่องเลยทุกวันนี้สอนกันเละเทะมั่วชิบหายเพราะอะไรเพราะไม่เคยเป็น พุทธะจะไปรู้จักพุทธะได้ไง ถ้าเอาอะไรมาอ้างมาพูดก็ไม่รู้ ความเป็นพุทธะเป็นยัง ไหนอธิบายฟังที่ความเป็นพุทธะเป็นยังไงไว้ไล่จี้ตัวตายหาหมดแล้ว ถ้ามันไม่ถึงจริงๆไม่สมบูรณ์จริงๆโอ้ไม่ได้หรอก พวกเราไม่มีใครรู้หรอกอาจารย์ก็ต้องให้หมดให้ถ่ายทอดให้หมดให้พวกเรารู้ทุกแง่ทุกมุม แต่ที่พวกเราว่าเรารู้มันก็ยังไม่หมดนะ <laughs> พระอาจารย์พยายามพูดชัดแล้วแต่พวกเราก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม เนี่ยอาจารย์เทสไปแล้วแหละเมื่อวาน กับวันนี้อาจารย์ก็เทสไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้เหมือนเดิม อาจารย์ก็ได้แต่เอาเดี๋ยวเขาคงรู้วันหนึ่ง <laughs> ค่อยๆสอนพวกเราต่อถึงแม้พวกเราจะประกาศงดงามแค่ไหนก็ตามนะ มันก็ยังมีเลิศกว่านั้นอยู่ แค่พวกเรายังไม่เห็น เดี๋ยววันหนึ่งพวกเราก็จะได้เห็น <coughs> ความเป็นจิตพุทธะที่ว่า ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่นั้น มันยิ่งกว่านั้นด้วย นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักพระอาจารย์นะ พระอาจารย์ก็ขอแค่นั้นจริงๆนะ พระอาจารย์ไม่ขอให้ใครมารู้จักพระอาจารย์ด้วยซ้ำตอนนี้ ขอให้พวกเราทุกคนเป็นที่รู้จักของทุกคนบนโลกใบนี้อาจารย์ขอแบบนั้นมากกว่า มันมีความรู้สึกว่าโอ้ มันหมดภาระพระอาจารย์ สัจจะที่ตั้งมามันได้ เห็นผลอย่างเงี้ย นะพระอาจารย์ตั้งมา แบบนั้น อยากให้มันสำเร็จผลอยากให้พวกเราได้ รู้จัก ความงดงามแห่งธรรม อยากให้พวกเราได้รู้จักพุทธะบ้าง ได้รู้ว่าพุทธะท่านเป็นยังไง มันไม่ใช่ของหยาบ มันเป็นของที่ละเอียดมาก ธรรมะต้องประณีตมาก ละเอียดมาก สมบูรณ์มากจริงๆ พวกเราหลายคนก็บืนตายกันก็สั่นสะเทือนไปหมด หายใจไม่ออกจะตายเอา <laughs> ก็มีการบืนกัน ปีนป่ายกัน แต่ก็ดีไม่ก็ดี ไปมาเล่นกันบ้าง ดูสิจะได้สักแค่ไหน แค่ตั้งเฉยๆเนี่ยดูสิ การตั้งของแต่ละคนตั้งยังไง มันก็บ่งบอกเลยว่าความเป็นพุทธะเป็นแบบไหน นั่นแหละ แล้วพวกเราก็จะได้รู้จักว่าความเป็นพุทธะทำไมถึงแตกต่างกัน บารมีมากน้อยแตกต่างกันเพราะเหตุใด ก็ดูพวกเราสิ ดูพวกเราก็เห็นแล้วนี่ พวกเราเป็นแบบไหนอ่ะ มันก็เป็นแบบนั้นเห็นไหม พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ทำไมถึงได้ลำบาก ทำไมถึง มีบารมีมากน้อยแตกต่างกัน ก็ดูพวกเราสิ <laughs> คนเดียวกัน พระอาจารย์ก็ได้แต่ โอ้ยว่าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนอดีตเลย มันเหมือนอดีตในยุคนั้น ยุคที่ทุกคนประกาศ พระอาจารย์ก็เฝ้าดู <laughs> พระอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นเหมือนใคร ทุกวันนี้พระอาจารย์ก็เฝ้าดูพวกเรา มันก็คล้ายๆกับยุคนั้นนั่นแหละ <laughs> พระอาจารย์ก็ได้แต่ ขำ ขำในที่นี้ก็ไม่ใช่ขำเพราะว่า อะไร แต่ขำเพราะว่า ทำไมถึง คือ องค์ความรู้ที่ต้องไต่ระดับนะ องค์ความรู้ที่ค่อยๆรู้ ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อย ค่อยๆเป็น ค่อยๆพัฒนาก้าวหน้า ละเอียดละออ สมบูรณ์งดงามไปเรื่อยนั่นแหละ ที่ดวงจิตทั้งหลายต่างก็พัฒนาไปเรื่อย เรียกว่าสั่งสมบารมี เรียกว่าสั่งสม กำลังให้มันเต็ม กำลังใจให้มันเต็ม กำลังใจแห่งจิตนั่นแหละ มันไม่เต็มนั่นเอง สั่งสมให้มันเต็มให้มากที่สุด ก็เลยประกาศด้วยความอาถรรพ์ด้วยสัจจะที่แข็งแรงนั่นแหละ มันกำลังใจมันจะเต็มมันไปเรื่อยนะ แต่ สำหรับพระอาจารย์แล้ว มันคนละเรื่องกันเลย คนหนึ่งมีความ คนหนึ่งเดินสมถะ อีกคนหนึ่งไม่ได้เดินสมถะ อีกคนหนึ่งแค่ใช้ปัญญาปิ้งเอาเคลียร์เลย มันต่างกันมากอย่างนั้นนะ เพราะงั้นการที่เดินแต่ระดับทั้งหลายแล้วมันถึงได้ลำบากมาก ถ้ามันไม่มีทางจะสมบูรณ์ได้ ได้แต่ อ่ะ มันก็เป็นได้แค่นี้สูงสุดแล้ว ดีมากแล้ว สุดๆแล้ว เห็นได้แบบนี้ก็ มันก็สุดๆแล้วอย่างว่าแหละ อยากให้ไปได้ไกลสุดสูงที่สุดละเอียดที่สุด นะ ก็ต้องใช้เวลาค่อยๆให้พวกเรางดงามสุดๆขึ้นไปต่อ พระอาจารย์จึงได้หวังว่าอยากให้พวกเราเลิศที่สุด พระอาจารย์หวังอย่างนั้น อยากให้พวกเราสุดๆเลย มีบารมีสุดๆ รื้อสัตว์ค้นสัตว์ได้แบบสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกแง่ทุกมุม ทุกคนมีแต่ผู้ที่มีแต่คนรู้จัก เนี่ยชอบแบบนั้นมากเลย พระอาจารย์ แล้วก็พระอาจารย์ก็ชอบอยู่แบบแค่นี้แหละ อยู่แบบเงียบ แล้วก็ได้พูดกับพวกเราบ้าง <laughs> อ่ะ โอเค ก็ได้เวลา ก็ขอให้พวกเราทุกคน ได้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย จากวิบากทั้งหลาย ขอให้ภัยอันตรายวิบากทั้งหลายได้สลายมาลายไปสิ้นทั้งหมดเถิด เพื่อให้พวกเราทุกคน ได้มีเวลามาทำหน้าที่ ของพุทธศาสนามายังพระศาสนาให้สมบูรณ์ เข้าสู่ยุคศรีวิไลโดยเร็ว ให้พวกเราทั้งหลายได้มีพลานุภาพในการรื้อสัตว์ขนสัตว์ พร้อมด้วยองค์ความรู้แห่งปัญญา และญาณทัศนะ บริบูรณ์สมบูรณ์ทุกด้านทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ